เป็นเรื่องแล้วจ้า เรื่องใหญ่แล้ว เมื่อซาร่านุศราต้อมคำมือเซตระดับโลก โพสต์รูปโชว์ความฟิตเฟิร์มจากการออกกำลังกาย กะจะอวดรองเท้าคู่แก่งสีแดงสุดจี๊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 ดสีแดงแรงฤทธิ์แดงแบบตะโกน ว่าพร้อมกลับมาปังแค่ไหน แต่แต่แต่แฟนคลับตาดี ซูมแล้วซูมอีก ดันไปโฟกัสผิดจุดซะงั้น ไม่ได้มองรองเท้า แต่ไปสะดุดกับสิ่งที่พันอยู่ตรงข้อเท้าแทน อะไรกันเนี่ย โอ๊ย เหมือนเดจาวู เหมือนเคยเห็นที่ไหน อ๋อ มันคือที่ถ่วงน้ำหนักข้อเท้าที่เหมือนเปี๊ยบกับชุดฝึกของโงกุนหรือโกคู ตัวการ์ตูนในตำนานดราก้อนบอลเลยนี่นา งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่แซวกันไม่หยุดเลย นี่ซาร่ากำลังฝึกวิชาเตรียมแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเพื่อไปลงสนามในร่างที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย ความแข็งแกร่งระดับเทพเจ้าชัดชัด ซาร่าไม่เซตบอลแล้วนะ ซาร่าจะปล่อยพลังคลื่นเต่าแล้ว งานนี้คู่แข่งมีหนาว ขำไม่ไหวแล้ว กะจะอวดรองเท้า กลับกลายเป็นว่าแฟนๆ ได้เห็นเบื้องหลังการฝึกโหดระดับโลกของมือเซตตำนานซึ่งงั้น น่ารักจริงๆเลยซาร่า